อะ
ถือถือถือเจ็บไหมล่ะ
อันนี้เลยขาขับแต่ว่ามันเจ็บเท่าอันนี้มันเป็นสองขาเลย
จ้า แม่ก็เป็นหมดแหละ
เป็นแขนกับเป็นมัด
แม่เป็นทุกตัว แม่เป็นทั้งตัวแหละ
เออ
อืม
เจ็บไหมล่ะ
ก็ทำงานแล้ว
แล้วที่ที่ที่แม่จ้างเขามานวดเขาทำให้แม่ไหมล่ะ
มีใครมาทำหรอกมีแต่อุ้มคนเดียว
อืมไก่ใจกูตะเพื่อนนี้หายไปเลยยายนั่นมากันยายเตยให้ทางเขาให้ทางเงิน ให้ทางเขาเปลือกเขาสารว่าไปหามันยายพองเขาพอกินดอก
แม่มีเยอะไง
อืม
แม่มีเยอะไง
ที่ก่อนกันนวดไว้ให้เขาเป็นกระสอบพุ่นแล้วนวดไว้
ให้กู
ให้กระสอบใหญ่
แม่มีข้าวเยอะไง
เดี๋ยวนี้มันว่าทำกูไม่ให้แล้ว
ทีนี้ยายเตยมาไม่มาคนเดียวได้เอาเรียกพวกมาพร้อมได้กันนี่ เอาคนมาหาขอพร้อมเอาทางเขาวเปลือกทางข้าวสารเอาขึ้นแมวก็ซุกไปได้พร้อมนะเขาก็ต้องหาให้ยายเตยกินแจกกินพร้อมเรียบร้อยโอ้ยจะแม่นผู้หึงหวยเนาะ
วันนี้ไม่ได้ทำงาน แต่ดูแลหมามี <laughs> หมามีเจ็บเข่า
มันพวกมันก็เลยตื่นตื่น
ค่ะ
เออ
โห
นั่นเลยมันว่าทำ
นี่ลูกค้า ลูกค้าอืม super super VIP
ลูกค้าพี่พี่นี่
very very super VIP
ถ้าหาตังค์แรกใบยี่สิบก็ใบร้อยมีดอกมีอยู่ก็อีเดียวไม่ยี่พงเสียเสียตังค์หายหมดอีมึง
เสือเขาอุ้มมันไม่เอากูก็อุ้มมันหายกูสองสามบ่อยอย่างเงี้ยกูก็ถามมันคืนมันไม่เอาอะมันด่าคืนเลยอะ
ก็ไม่ว่าดอกแต่เวลาเขาแลกเขาออกไปเขาแลกเด้อ
กูไม่มีกู เออกูไม่เอาใส่ไปไหนหรอกกูก็ไม่ใช่ไม่เดี๋ยวกูจะว่าให้อุ้ม.